สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ ในชั่วโมงวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนบทที่หนึ่ง เหตุการณ์สำคัญในโรงเรียนและชุมชนค่ะ หนึ่ง วิธีการสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชน การสืบค้นเรื่องราวหรือเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับโรงเรียนและชุมชน ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งนะคะ ตั้งคำถามเพื่อสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่สำคัญที่สงสัยนะคะ หรือที่เราสนใจอยากเรียนรู้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ ความเป็นมาของโรงเรียน เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียน สถานที่สำคัญในชุมชน ประเพณีสำคัญของชุมชน ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น โรงเรียนเราตั้งขึ้นเมื่อใดนะคะ ชุมชนของเรามีประเพณีหรือเทศกาลสำคัญอะไรบ้างนะคะ การตั้งคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่อยากรู้ให้ชัดเจน จะช่วยให้นักเรียนนะคะ เห็นแนวทางในการสืบค้นให้ตรงกับประเด็นที่เราต้องการได้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ โรงเรียนของเราตั้งขึ้นเมื่อใด โรงเรียนของเรามีชื่อเสียงในเรื่องใด สภาพของโรงเรียนในอดีตและปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไร ชุมชนของเรานะคะ ถ้าเราอยากทราบข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับชุมชนนะคะ เราอาจจะตั้งคำถามนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ชุมชนของเรามีชื่อว่าอะไร ทำไมจึงมีชื่อเช่นนั้น ชุมชนของเราตั้งขึ้นเมื่อใด สภาพชุมชนของเรามีลักษณะอย่างไร ชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง ชุมชนของเรามีประเพณีหรือเทศกาลสำคัญอะไรบ้างนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าขั้นกำหนดหัวข้อเรื่องนะคะ หรือที่เราต้องการจะค้นหานะคะ โดยการตั้งเป็นคำถามออกมาก่อนนะคะ ขั้นที่สองค่ะ เสาะหาแหล่งข้อมูลและรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ ในขั้นนี้นะคะ เมื่อเรากำหนดประเด็นสำคัญที่น่าสนใจได้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ คือเราจะต้องสืบค้นว่าข้อมูลที่ต้องการสืบค้นอยู่ที่ใด มีหนังสือที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจอยู่ที่ใด หรือว่ามีหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ หรือไม่ ซึ่งนะคะ การรวบรวมหลักฐานหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะคะ หลักฐานข้อมูลมีหลายประเภทด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือนะคะ เช่นหนังสือต่างๆนะคะ หนังสือต่างๆก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น หนังสือที่เกี่ยวกับประวัติโรงเรียนนะคะ หนังสือประวัติชุมชน หนังสือแนะนำสถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ เป็นพวกหนังสือพิมพ์นะคะ หนังสือวรรณคดีก็ได้นะคะ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ จำนวนครูและนักเรียนนะคะ จำนวนประชากรในชุมชน จำนวนพื้นที่ทำการเกษตร จำนวนสวนสัตว์นะคะ จำนวนสัตว์เลี้ยง จำนวนครอบครัวนะคะ ซึ่งหลักฐานข้อมูลเหล่านี้นะคะ ก็จะทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและในชุมชนของเราค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูหลักฐานที่ไม่ใช่ตัวหนังสือกันนะคะ สถานที่สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ อนุสาวรีย์นะคะ ศาลากลางจังหวัด หอประชุมนะคะ พิพิธภัณฑ์ หรือว่าวัดนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานที่ไม่ใช่ตัวหนังสือนะคะ แต่จะเป็นสถานที่สำคัญที่เราสามารถไปสืบค้นได้นะคะ รูปปั้นบุคคลนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อาจจะเป็นรูปปั้นผู้ก่อตั้งโรงเรียนนะคะ รูปปั้นเจ้าเมืองในอดีตนะคะ ภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายยกตัวอย่างอย่างเช่น ภาพถ่ายของโรงเรียนในอดีตและก็ปัจจุบันนะคะ หรือเป็นภาพถ่ายในชุมชนของเรานะคะ ในช่วงเวลาต่างๆนะคะ ภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญในอดีตของโรงเรียนหรือว่าชุมชนค่ะ สิ่งของนะคะ ของใช้สมัยต่างๆนะคะ ที่เก็บไว้ในโรงเรียนนะคะ หรืออาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ของชุมชนนะคะ อย่างเช่น พิมพ์ดีดแบบเก่า โต๊ะเก้าอี้แบบต่างๆนะคะ ที่เคยใช้ในอดีต ตู้ไปรษณีย์แบบเก่านะคะ หรืออาจจะเป็นชุดนักเรียนแบบเก่าก็ได้นะคะ ซึ่งแหล่งข้อมูลนะคะ ที่เกี่ยวกับโรงเรียนและชุมชนนะคะ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ หนังสือประวัติของโรงเรียน ชุมชน หนังสือทำเนียบรุ่น รูปถ่ายหรือรูปวาดนะคะ เอกสารและข้อมูลของโรงเรียน ชุมชน เว็บไซต์ของโรงเรียน ชุมชน ผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นคุณครู หรือนักเรียนนะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ ที่พิมพ์ในโอกาสสำคัญของโรงเรียน ป้ายประวัติของโรงเรียนหรือชุมชนนะคะ และอาจจะเป็นบริเวณโรงเรียนนะคะ หรือชุมชนค่ะ ขั้นที่สามนะคะ ขั้นที่เรานะคะจะตรวจสอบข้อมูลนะคะ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลต่างๆได้แล้วนะคะ ต้องมีการตรวจสอบหลักฐานหรือว่าข้อมูลก่อนนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องมากที่สุด แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดค่ะ วิธีการตรวจสอบข้อมูลอย่างง่ายๆนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ ดังนี้ เช่น การตรวจสอบจากผู้ที่ให้ข้อมูลนะคะ ถ้าเราได้ข้อมูลเรื่องเดียวกันนะคะ จากบุคคลสองคนนะคะ เราควรพิจารณาว่าข้อมูลของบุคคลใดมีความน่าเชื่อถือและมีความถูกต้องมากกว่ากันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ข้อมูลของโรงเรียนนะคะ ครูใหญ่นะคะ หรือผู้อำนวยการนะคะ ก็อาจจะให้ข้อมูลนะคะที่น่าเชื่อถือมากกว่าแม่ค้าที่ขายของหน้าโรงเรียนนะคะ เพราะว่าครูใหญ่นะคะ มีหน้าที่ดูแลจัดการเรื่องต่างๆของโรงเรียนนะคะ ดังนั้นก็อาจจะมีเอกสารที่เป็นหลักฐานยืนยันความถูกต้องของข้อมูลค่ะ เช่น มีข้อมูลจำนวนนักเรียนในแต่ละปี มีหลักฐานการก่อสร้างอาคารใหม่ว่าเกิดขึ้นในปีใดบ้างนะคะ แม่ค้านะคะก็อาจจะสามารถนะคะเล่าเรื่องราวจากความทรงจำ ซึ่งข้อมูลอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือคลาดเคลื่อนได้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนานค่ะ ตรวจสอบเรื่องที่สอบถามมากับหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ เราสามารถถามข้อมูลจากพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ในชุมชน หรืออาจจะเป็นครูใหญ่ในโรงเรียนนะคะ เราก็ควรดูว่ามีหนังสือที่กล่าวถึงเรื่องเหล่านี้หรือไม่นะคะ หากมีข้อมูลในหนังสือ เราควรตรวจสอบว่าข้อมูลที่ผู้เล่านะคะ เล่าตรงกับข้อมูลในหนังสือหรือไม่ หากข้อมูลที่ได้จากแหล่งข้อมูลทั้งสองนะคะ ตรงกัน ก็แสดงว่าข้อมูลนั้นนะคะ มีความน่าเชื่อถือนะคะ กว่าข้อมูลที่ไม่ตรงกันค่ะ ขั้นที่สี่นะคะ การตีความข้อมูลเพื่อนำมาสรุปเป็นข้อเท็จจริงค่ะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลแล้วนะคะ ว่าข้อมูลที่ได้มามีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราต้องนำมาตีความว่าข้อมูลนั้นบอกอะไรให้เรารู้บ้าง ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ บอกลักษณะการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนในอดีตนะคะ บอกสภาพของโรงเรียนในอดีตนะคะ ในการตีความข้อมูลนั้นเราต้องใช้ข้อมูลหลายด้านนะคะ เอามาประกอบกัน เพราะบางเรื่องถ้าใช้ข้อมูลเพียงด้านเดียวนะคะ อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ค่ะ ขั้นที่ห้านะคะ การนำเสนอข้อมูลค่ะ เป็นการนำข้อมูลที่ตรวจสอบความถูกต้อง หรือตรวจสอบความน่าเชื่อถือแล้ว มาเรียบเรียงตามประเด็นคำถามที่เราตั้งไว้ในตอนแรกนะคะ การเรียบเรียงเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นความต่อเนื่องของเหตุการณ์ เช่น การเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ หรือว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน หรือว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นทีหลังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วิธีการนำเสนอนะคะ ข้อมูลที่เราได้มานะคะ ว่ามีวิธีใดบ้างนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เขียนเรียงความนะคะ เขียนเป็นเส้นเวลา เล่าให้ผู้อื่นฟังนะคะ และจัดนิทรรศการค่ะ ต่อไปนะคะ นี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนวัฒนาชัยนาทนะคะ อันนี้คุณครูก็ได้สืบค้นมาจากเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ สำหรับในหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะไปศึกษานะคะ สภาพทั่วไปของสถานศึกษานะคะ ว่าโรงเรียนของเรานะคะ มีการก่อตั้งตั้งแต่พศอะไรนะคะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำข้อมูลที่เราได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของโรงเรียนนะคะ มาตอบคำถามนะคะ ในหนังสือเรียนในหน้าที่ สิบสี่ นะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ การกำหนดหัวข้อที่ต้องการศึกษานะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะคะ สภาพของโรงเรียนนะคะ ในอดีตและปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการกำหนดหัวข้อที่เราต้องการจะศึกษาเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงเรียนนะคะ ขั้นที่สองนะคะ ขั้นรวบรวมข้อมูลนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ แหล่งข้อมูลนะคะ อาจจะเป็นหนังสือประวัติของโรงเรียนนะคะ ข้อมูลที่เราได้จากหนังสือประวัติของโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นประวัติของโรงเรียนนะคะ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งนะคะ มาจนถึงปัจจุบันนะคะ แหล่งข้อมูลต่อไปนะคะ ก็จะอาจจะเป็นรูปถ่ายบริเวณโรงเรียนนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ข้อมูลที่เราได้จากรูปถ่ายนะคะ ก็จะเป็นทำให้เรานะคะ เห็นสภาพของโรงเรียนในอดีตและปัจจุบันค่ะ แหล่งข้อมูลที่สามนะคะ ก็จะเป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนของเราค่ะ ข้อมูลที่เราได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆของโรงเรียนที่เกิดขึ้นนะคะ ขั้นที่สามค่ะ ขั้นตรวจสอบข้อมูลนะคะ คัดเลือกข้อมูลนะคะ เพื่อหาว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะคะ ตัดข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะ และตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลว่าเป็นข้อเท็จจริงนะคะ และก็มีความเชื่อถือได้นะคะ ขั้นที่สี่ค่ะ ขั้นสรุปข้อเท็จจริงนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สภาพของโรงเรียนในอดีตเป็นโรงเรียนเล็กๆ ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งขึ้นนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีเนื้อที่ประมาณนะคะ สี่ไร่สองงาน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม นะคะ และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นะคะ มีนักเรียนจำนวนทั้งหมดนะคะ แปดสิบ คนค่ะ ขั้นที่ห้านะคะ ขั้นนำเสนอข้อมูลนะคะ โดยใช้เส้นเวลานะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เราได้ศึกษาแล้วก็รวบรวมมานะคะ จากแหล่งต่างๆนะคะ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนนะคะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับสภาพทั่วไปของโรงเรียนนะคะ เราก็จะสามารถทำเป็นเส้นเวลาได้ดังนี้นะคะ การก่อตั้งโรงเรียนนะคะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ในนามโรงเรียนอนุบาลสุคนธรานะคะ มีนักเรียน แปดสิบ คนนะคะ มีนางประดับหาลำยวงนะคะ เป็นครูใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ นางนิพาอดทน เป็นครูใหญ่นะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนอนุบาลสันสนีค่ะ ชัยนาท ต่อมานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ขยายชั้นเรียนนะคะ ประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พร้อมให้รับนักเรียนจำนวนเพิ่มขึ้นจาก แปดสิบ คนนะคะ เป็น สองร้อยห้า คนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นางจิตตาวุฒิพงศ์เป็นครูใหญ่นะคะ ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะคะ จากอนุบาลสัญชนีนะคะ มาเป็นโรงเรียนวัฒนาชัยนาทค่ะ ต่อมานะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ได้สร้างอาคารเรียน สาม ชั้นเพิ่ม หนึ่ง หลังนะคะ จุนักเรียนนะคะ จาก สองร้อยห้า คนนะคะ เป็น สี่ร้อยแปดสิบ คนค่ะ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ นางสาวสุกัญญานะคะ ประเสริฐศิลป์ได้รับอนุญาตให้เป็นครูใหญ่นะคะ แทนนางจิตราวุฒิพงศ์นะคะ อันนี้ก็ถือว่าจะเป็นการนำเสนอข้อมูลนะคะ โดยใช้เส้นเวลานะคะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลนะคะ โดยใช้เส้นเวลานะคะ ก็จะสามารถทำให้เราทราบเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจน แล้วก็ สามารถทำให้เราเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนแบบฝึกหัด แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ